เราชวนเพื่อนๆของเราไปเล่นที่ใต้ต้นคริสต์มาสกันเถอะโซเฟีย ได้เลยพี่ลูคัส โซเฟียและลูคัสพาเพื่อนๆวิ่งมาถึงใต้ต้นคริสต์มาสเล่นกันอย่างสนุกสนาน แล้วเขาก็อดคิดถึงเรื่องราวเมื่อคืนไม่ได้ ตอนที่พวกเขาสองคนถามซานตาคลอสว่า ทำไมเราต้องมีต้นคริสต์มาสด้วยล่ะฮะ โฮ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 ซานต้าหัวเราะเด็กๆด้วยความเอ็นดูและเล่าให้ฟังว่า ต้นคริสต์มาสนั้นมีมาจากดินแดนแห่งเวทมนต์และเรื่องราวของมันเกี่ยวข้องกับแสงดาวอันมหัศจรรย์ นานมาแล้วในคืนวันคริสต์มาสครั้งแรก ผู้คนต่างมืดมนและเศร้าสร้อย เพราะฤดูหนาวที่เหน็บหนาวและยาวนาน ท้องฟ้าดูหม่นหมองไร้ดวงดาวที่จะนำทางพวกเขากลับบ้าน แต่มีดวงดาวแห่งคริสต์มาสซึ่งเป็นดาวดวงใหญ่ที่ส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้า เห็นถึงความทุกข์ของมนุษย์จึงตัดสินใจลงมายังโลก ดวงดาวร่วงลงมาเกาะอยู่บนยอดของต้นสนต้นหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ต้นสนที่เคยปกติยืนอยู่เงียบๆในหิมะ ก็เริ่มส่งแสงสว่างระยิบระยับจากพลังงานของดวงดาว ผู้คนตื่นเต้นและดีใจ พวกเขาเริ่มของตกแต่งต่างๆ เช่น เอาถั่ว เอาแป้งขนมปังและแสงเทียน มาประดับต้นสนเพื่อเพิ่มแสงสว่าง เมื่อซันต้าผ่านมาเห็น ต้นไม้มหัศจรรย์นี้ เขาก็รู้ทันทีว่า ต้นไม้ต้นนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและจิตวิญญาณแห่งคริสต์มาสนับจากนั้นมา ทุกๆปีผู้คนจึงนำต้นสนมาตกแต่งด้วยไฟระยิบระยับ ดวงดาวไว้บนยอด เพื่อรำลึกถึงดวงดาวแห่งคริสต์มาสที่ช่วยนำแสงสว่างมาสู่โลกยังไงล่ะ โฮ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  เมื่อได้ฟังเรื่องราวนี้ โซเฟียก็ถามด้วยความตื่นเต้นว่า แล้วไฟคริสต์มาสล่ะคะ มีมาได้ยังไงเหรอคะ ซันต้าตอบว่า ไฟระยิบระยับบนต้นคริสต์มาสคือแสงสว่างแห่งความหวัง เหมือนกับดาวคริสต์มาสที่คอยนำทางทุกคนให้พบกับความสุขในวันสำคัญนี้ยังไงล่ะ ลูคัสเสริมขึ้นว่า แล้วลูกบอลแขวนอยู่ล่ะครับ ลูกบอลสีต่างๆ ทำไมต้องเอามาแขวนบนต้นคริสต์มาสด้วยล่ะครับ ซันต้าตอบพร้อมหัวเราะเบาๆ นั่นแทนของขวัญและความฝันของเด็กๆ ทุกคนที่ถูกส่งไปถึงขั้วโลกเหนือยังไงล่ะ ลูกบอลแต่ละสีมีสิ่งมหัศจรรย์ที่จะช่วยส่งคำอธิษฐานของเด็กๆ ขึ้นไปหาดาวคริสต์มาส ซันต้าเล่าต่อว่า ทุกๆปีผู้คนทั่วโลก ต่างประดับต้นคริสต์มาสเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความสุข พวกเขาจะแขวนระฆังเล็กๆ ที่ส่งเสียงกรุ้งกริ้งกรุ้งกิ้ง เพื่อขับไล่ความโศกเศร้า และบางคนก็แขวน ขนมหวานแทนของขวัญจากดวงดาว เด็กๆรู้ไหม ซานต้าเอ่ยปิดท้าย ต้นคริสต์มาสไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความรัก ความหวังในคืนคริสต์มาส และทุกครั้งที่เจ้าติดไฟบนต้นคริสต์มาส มันจะเหมือนกับว่าเจ้ากำลังจุดประกายในหัวใจของทุกคนรอบตัวให้อบอุ่นขึ้น โฮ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  แล้วเด็กๆทุกคนที่ได้ฟังเรื่องเล่านี้ผ่านโซเฟียกับลูคัส ก็รีบวิ่งไปขอคุณพ่อคุณแม่เพื่อที่จะเอาไฟมาประดับต้นคริสต์มาสในวันนี้ ให้มีแสงสว่างระยิบระยับส่งความสุขให้กับคนรอบข้าง เด็กคนหนึ่งเอ่ยขึ้นว่า เราได้ยินมานะ ว่าวันเนี้ยซานต้าจะพากวางเรนเดียร์บินมาที่หมู่บ้านเราอีกครั้งหนึ่ง เด็กๆทุกคนหันมองพร้อมกันแล้วหัวเราะชอบใจตื่นเต้นมากที่จะได้เจอกวางเรนเดียร์กับซานตาคลอสในค่ำคืนนี้ จริงๆเหรอ จริงๆเหรอ โซเฟียกับลูคัสก็ยังตื่นเต้นไม่แพ้เด็กคนอื่นๆ ที่รู้สึกดีใจจะได้พบซานตาคลอสอีกครั้งหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นนะ คืนนี้เราจะรีบถามคุณลุงซานตาคลอสว่าทำไมเราจะได้ปั้นตุ๊กตาหิมะ ตุ๊กตาหิมะเกิดขึ้นได้ยังไง และในคืนคริสต์มาสที่หิมะโปรยปราย เด็กๆในหมู่บ้านสโนวิลต่างรอคอยการมาเยือนของซานตาคลอสอย่างใจจดใจจ่อ เด็กๆทุกคนแยกย้ายกลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวทานข้าวให้เรียบร้อย แล้วกลับมารวมตัวกันใต้ต้นคริสต์มาสอีกครั้งหนึ่ง ในคืนที่หิมะโปรยปราย แต่เด็กๆไม่รู้สึกว่าตัวเองหนาวเลย นั่งรอซานตาคลอสด้วยใจจดใจจ่อ หลังจากนั้นได้ไม่นาน เสียงกิ่งระฆังก็ดังขึ้น กริ๊ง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 จากท้องฟ้า เด็กๆทุกคนเงยหน้าขึ้นท้องฟ้าก็เห็นรถเลื่อนของซานตาคลอสพร้อมกับกวางเรนเดียร์รูดอล์ฟบินมาจอดทันที ซานตาคลอสก้าวลงจากรถมา เด็กๆร้องตะโกนด้วยความดีใจว่า ซานต้ามาแล้ว ซานต้ามาแล้ว ซานตาคลอสหัวเราะเสียงดัง โฮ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  เด็กๆเอ๋ย วันนี้ข้ามีเรื่องสนุกๆจะมาเล่าให้ฟัง เด็กๆคนไหนอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคริสต์มาสถามข้ามาได้เลย ทันใดนั้นเด็กๆก็แย่งกันยกมือรวมทั้งลูคัสและโซเฟียด้วย ก็ยกมือตามๆกัน มีเด็กคนหนึ่งเอ่ยถามว่า หนูอยากรู้ว่าทำไมเราต้องปั้นตุ๊กตาหิมะในวันคริสต์มาส แล้วตุ๊กตาหิมะเกิดขึ้นได้ยังไงคะ โฮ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  นานมาแล้วก่อนที่ข้าจะมาเป็นซานตาคลอสบนโลกใบนี้ มันเหน็บหนาวเหลือเกินในฤดูหนาวที่ยาวนานผู้คนได้หดหู่และไม่มีใครยิ้มเลย ไม่มีเสียงหัวเราะ ข้าเห็นดังนั้น จึงอยากสร้างความสุขให้กับพวกเขา ข้ากับเหล่าเอลฟ์ จึงคิดกันเล่นๆว่าจะทำยังไงดี คนถึงจะหันมายิ้มอีกครั้ง มีเอลฟ์ตัวหนึ่งเสนอว่า สร้างเพื่อนหิมะดีไหม ให้เป็นเพื่อนเล่นกับพวกเขา ข้าคิดว่าโอ้นั่นมันกู๊ดไอเดียยอดเยี่ยมที่สุดเลย ข้าก็ใช้เวทมนต์สร้างตุ๊กตาหิมะตัวแรกขึ้นมา ตุ๊กตาหิมะตัวนั้นมีหมวกเก่าๆ ผ้าพันคอสีแดง และจมูกแครอทยาวออกมา ตุ๊กตาหิมะพูดได้ และก็มีรอยยิ้มที่อบอุ่น มันเริ่มเดินไปทั่วทั้งหมู่บ้าน และชวนผู้คนออกมาปั้นตุ๊กตาหิมะไปด้วยกัน ผู้คนหัวเราะสนุกสนาน พวกเขาแต่งแต้มตุ๊กตาหิมะด้วยจินตนาการ ทั้งหมวก ฐานเป็นตา แครอทยาวเป็นจมูก และแครอทไม่เพียงแค่ทำตุ๊กตาหิมะให้ดูมีชีวิตชีวา แต่ยังสื่อถึงการแบ่งปัน เพราะหลังจากหิมะละลายแล้ว ผู้คนก็นำแครอทไปใช้ประโยชน์ได้ โฮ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 ซันต้ายังเล่าต่ออีกว่า ตุ๊กตาหิมะไม่ได้เป็นเพียงแค่ของเล่น แต่เป็นสัญลักษณ์ของการร่วมมือและแบ่งปันความสุข เช่นเดียวกับ จิตวิญญาณแห่งคริสต์มาส ทุกครั้งที่เจ้าออกไปปั้นตุ๊กตาหิมะกับครอบครัวหรือเพื่อนๆ มันเหมือนกับเจ้ากำลังสร้างความทรงจำที่อบอุ่น และแสนพิเศษ ข้าดีใจที่เห็นเด็กๆทุกคนยังคงปั้นตุ๊กตาหิมะในเทศกาลคริสต์มาส ทิมเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งถามขึ้นด้วยความอยากรู้ว่า แล้วทำไมตุ๊กตาหิมะต้องมีจมูกเป็นแครอทล่ะฮะ ซันต้าหัวเราะ โฮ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  แครอทนั้นเป็นของที่หาได้ง่ายในฤดูหนาว และมันทำให้ตุ๊กตาหิมะดูตลกและก็น่ารัก แต่สำคัญที่สุดคือ แครอทนั้นสื่อถึงการให้ เมื่อฤดูหนาวสิ้นสุดลง บางคนก็เอาแครอทไปเลี้ยงสัตว์ หรือบางคนก็เอาไปทำอาหาร นั่นเป็นวิธีที่แสดงถึงจิตใจที่แบ่งปันในวันคริสต์มาสยังไงล่ะ โฮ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 โซเฟีย เด็กหญิงผมหยิกยังถามต่ออีกว่า แล้วตุ๊กตาหิมะจะมีชีวิตจริงๆได้ไหมคะ ซันต้ายิ้มอย่างอบอุ่น โฮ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  หากเจ้าเชื่อในเวทมนต์แห่งคริสต์มาส ตุ๊กตาหิมะทุกตัวที่เจ้าปั้น จะมีชีวิตในหัวใจของเจ้าเสมอ โฮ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  หลังจากฟังเรื่องราวของซานต้า เด็กๆต่างวิ่งออกไปลานกว้าง แล้วเริ่มปั้นตุ๊กตาหิมะ พวกเขานำผ้าพันคอ หมวกและแครอทมาตกแต่งตุ๊กตาหิมะของตัวเอง เมื่อค่ำคืนวันคริสต์มาสได้ผ่านไป เด็กๆกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข และสัญญากันว่าจะปั้นตุ๊กตาหิมะทุกๆปี เพื่อให้จิตวิญญาณแห่งความสุขและการแบ่งปันยังคงอยู่ตลอดไป แล้วน้องๆล่ะคะ สงสัยไหมว่าทำไมในคืนคริสต์มาสเราจะต้องร้องเพลง เช่นเพลง Jingle Bell อี พี หน้าเรามาต่อด้วยกันนะคะ โปรดติดตามไว้ค่ะ